สวัสดีครับ ผมวุฒิกรสายวัน วิศวกรยานยนต์อาวุโส บริษัทฟอร์ดประเทศไทย วันนี้เราอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ เรามาบริจาครถพยาบาลจำนวน สิบ คันนะครับ ชื่อโมเดลว่า RESCUE T วัน นะครับ โดยใช้พื้นฐานการดัดแปลงจากรถยนต์ Ford Ranger รุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อแบบมาตรฐาน โดยรถยนต์ Ford Ranger คันนี้เนี่ยมีการติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร รวมทั้งมีอุปกรณ์มาตรฐาน เช่น ระบบพวงมาลัยไฟฟ้า ระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์แบบไร้สายหรือบลูทูธ รวมไปถึงการดัดแปลงนำอุปกรณ์เสริมจากรถยนต์ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max คือ Ford Upfitter Switch เพื่อนำมาใช้ในรถยนต์ Ford Ranger คันนี้สำหรับการควบคุมระบบไฟต่างๆของตู้พยาบาล รถยนต์ Ford Ranger คันนี้ยังมาพร้อมกับพื้นฐานแชสซีที่แข็งแรง มีฐานล้อที่กว้างถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร และยาวถึง สามพันสองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งทำให้ Ranger คันนี้เนี่ยมีพื้นฐานที่เหมาะสมในการนำมาดัดแปลงเป็นรถพยาบาลที่มีสมรรถนะที่ดีและปลอดภัย ทางทีมวิศวกรรมของ Ford ยังได้มีโอกาสเข้ามาให้คำแนะนำในการพัฒนารถพยาบาลคันนี้นะครับ ผ่านโครงการที่ชื่อว่า คิว วี เอ็ม หรือ Qualified Vehicle Modifier โดยโครงการ คิว วี เอ็ม จะเข้ามาให้คำแนะนำพื้นฐานในการออกแบบเกี่ยวกับความกว้างความสูงของตู้พยาบาล ระยะห่างของตู้พยาบาล หรือแม้กระทั่งจุดศูนย์ถ่วงของตู้พยาบาลจะต้องอยู่ในจุดที่เหมาะสม เพื่อให้น้ำหนักโดยรวมของตัวรถไม่มากเกินไปกว่า Gross Vehicle Mass หรือน้ำหนักรวมบรรทุกสูงสุดที่ทางวิศวกรรมได้ออกแบบเอาไว้ เพื่อให้การทรงตัวของตัวรถ การเบรกและสมรรถนะเป็นไปตามมาตรฐานของ Ford ทุกประการ
รถกระบะพยาบาลคันนี้ถูกออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Compact and Spacious ถ้าเราดูด้านหน้านะครับ เราจะพบว่ามันดูกระทัดรัด แต่ว่าถ้าเข้าไปดูด้านในในส่วนห้องพยาบาลที่อยู่ทางด้านหลัง เราจะพบว่ามีพื้นที่กว้างขวาง ความสูงเกือบ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนทำให้เรามีพื้นที่เนี่ยกว้างขวางมากในตัวรถ ส่วนความกว้างตรงนี้เนี่ยคือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนนะครับ ความยาวประมาณ สอง เมตรกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถทำให้เรามีเตียงผู้ป่วยเนี่ยซึ่งนอนได้อย่างไม่เบียด จุดที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้คือจุดที่ใช้คล้องตัวนะครับ ขณะที่รถวิ่งเนี่ยนะครับบุคลากรทางการแพทย์อาจจะมาปั๊มนะครับทำ ซี พี อาร์ หัวใจเนี่ยนะครับ ก็เวลารถโคลงตัวเนี่ยนะครับก็จะมีตัวขอเกี่ยวนะครับมีชุดมาขอเกี่ยวตรงนี้ ผนังเป็นผนังแอนตี้แบคทีเรียทั้งหมดนะครับไม่ว่าด้านข้างนี้ ข้างด้านนี้ด้านหน้าหรือเพดาน แล้วก็รวมถึงตัวประตูที่เปิดออกไปด้วยนะครับ เตียงพยาบาลนะครับอยู่บน stretcher ซึ่งเตียงพยาบาลตัวนี้เนี่ยสามารถปรับระดับได้ขึ้นลงอย่างนี้ได้นะครับ อีกจุดหนึ่งคือเรื่องของระบบออกซิเจนนะครับ ออกซิเจนที่ท่านเห็นอยู่นี้เนี่ยเป็นออกซิเจนแบบ pipeline ซึ่งเราบรรจุถังออกซิเจน ซึ่งได้มอกนะครับเป็นแก๊สออกซิเจนทางการแพทย์นะครับขนาด สิบ ลิตรน้ำจำนวน สอง ถัง นะครับต่อท่อออกซิเจน pipeline นะครับเดินมาเพื่อมาจ่ายออกซิเจนนะครับเรามีจุด ออกซิเจน outlet นะครับสองจุดตรงนี้นะครับเราเตรียมไว้สองจุดตรงนี้เป็นที่เก็บของนะครับสามารถเก็บของอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Ambu bag เครื่องดามหลังชนิดสั้นมีระบบไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่งพัน วัตต์อันนี้เรามีปลั๊กเสียบให้สองจุดนะครับรวมถึงมีปลั๊กเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีปลั๊ก สิบสอง โวลต์ก็สามารถใช้ได้กับอุปกรณ์ทางการแพทย์ได้หลากหลายแอร์ด้านหน้าและด้านหลังแยกกันนะครับเหมาะสมอย่างยิ่งในการที่ใช้กับผู้ป่วยที่เป็น Airborne Disease นะครับอย่างเช่นโควิด สิบเก้า ซึ่งกำลังระบาดในช่วงนี้ถ้าท่านได้มีโอกาสนำไปใช้จะเป็นที่ถูกใจของบุคลากรทางการแพทย์และผู้ใช้งานทุกคนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ